สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่ติดตามเมเมทาง YouTube Facebook Spokedark แล้วก็ติดตามอ่านบล็อกของเมเมเนาะ ก็วันนี้เป็นคลิปอัปเดตค่ะ ตามที่สัญญาว่าจะมาอัปเดตให้ฟังว่า สามสี่ เดือน <laughs> ไม่ได้ทำมากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาใช้อะไรแล้วชอบแล้วปลื้มแล้วประทับใจอะไรใช้ดีอะไรใช้ไม่ดี <laughs> ก็จะมาเมาส์ให้ฟังนะคะในคลิปนี้ซึ่ง เมเมเรียกคลิปเมาส์มอยแล้วกัน เมาส์มอย เมาส์มอยตลอด ก็เดี๋ยวเริ่มด้วยที่ ของคุณกุ้งอินเตอร์ คุณกุ้งอินเตอร์ได้ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ทดลองใช้ เนื่องจากเป็น friend ใน Facebook กันอายุอายุเท่ากันด้วยนะคะ ก็ขอขอเรียกกุ้งแล้วกันเนาะ ดูสนิทสนมกับเขาเปล่าจริงๆไม่ เนียนตีเนียน นะคะ ก็คุณกุ้ง อ่าส่งมาให้เป็น Super Water Essence นะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้ ถามว่าทำไมถึงชอบจริงๆ ปกติเมย์ใช้ SkinCeuticals ที่เป็น Hydrating บี ไฟว์ Gel แล้ว แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันแพง แพงแล้วก็ค่อนข้างที่จะสั่งซื้อยาก ในเมืองไทยก็มีขายนะ อืม มีขายมั้ง แต่ว่าแพงมากเลยอะตัวนี้คุณกุ้งทำออกมา สามสิบ มิล ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมาก แล้วก็ใช้ดีมาก เดี๋ยวลองให้ดู มันจะเป็นน้ำใสๆนะคะ สิ่งที่แตกต่างจาก SkinCeuticals ก็คือมันเนื้อมันเหลวกว่าก็แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าถามว่า ประสิทธิภาพ หรืออะไรเนี่ย ก็ ก็อาจจะไม่เท่าแต่ เฮ้ย ราคามันถูกกว่า แล้วก็ มันเติมน้ำให้ผิวได้จริงๆ ดีจริงๆเหมือนกันนะคะ ซึ่งแม่เมย์ลองแล้วสักสามอาทิตย์ ก็พบว่ามันโอเคนะ เธอ มันโอเคนะ ประมาณสักสองสองอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ถือว่าเป็น เป็นตัวเติมน้ำให้ผิวที่น่าสนใจค่ะ เนื่องจาก ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็เป็น essence ซึ่งซึมเข้าผิวง่าย ใครสนใจก็ไปสอบถามคุณกุ้งอินเตอร์เอาละกัน เท่าที่ทราบมาคือราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ สูตรที่จำหน่ายเนี่ยน่าจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง ก็คือเตอเขาใส่อะไรเข้าไปเพิ่มอีกก็ไม่รู้ ชีใส่อะไรเข้าไปเพิ่มก็ไม่รู้เพื่อให้แบบเธอหน้า bright กันขึ้นอะแต่ฉันน่ะได้มาเป็นขวดนี้ แอบแอบเคือง แอบเคือง <laughs> นะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณคุณกุ้งมากที่ส่งมาให้ลองเนาะ ก็อย่างน้อยก็ยังแบบ สแกนผ่านว่าหนังหน้าเมเม allergenic test ผ่านไม่แพ้ แล้วก็ใช้ดีค่ะ ใครที่หาซื้อตัวเติมน้ำให้ผิวอยู่นะคะ ลองอันนี้น่าสนมากเมเมให้เป็น SkinCeuticals Thailand by กุ้งอินเตอร์อะ น่ารักไหมน่ารักมากเลยนะคะ จากนี้ต่อจากนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เมย์ใช้เรารู้สึกผิวแน่นมาก ผิวผิวแน่นขึ้น เหมือนเขาเข้าไปซ่อม <laughs> ภายในผิวนะคะ ก็คือ Sunflower Plant ของ Sasebo ตัวเนี้ยตอนแรกไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไร รู้แค่ว่าทาแล้วทำให้หน้ามันไม่แห้ง เฮ้ยทาไปประมาณสักสองเดือนสองเดือนนะคะ เฮ้ยผิวมันแน่นขึ้นอะแน่นขึ้นแน่นมาจากข้างในเหมือนแบบเซลล์ผิวเราที่แบบเวลาเป็นสิวแล้วมันจะแบบเป็นอักเสบเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยมันจะทำให้ผิวข้างในเราอะแข็งแรงขึ้นเหมือนเข้าไปซ่อมข้างในเซลล์เลย ซึ่งมันช่วยลดสิวผดด้วยนะขอบอก มันช่วยลดสิวผดด้วย แล้วก็ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่มีปัญหาแพ้อะไรมาจากสารเคมีหรือว่าสิ่งรอบข้างนะคะ ก็ขอบอกว่าเป็นครีมที่แบบไม่เม็ดปลื้มอะแล้วก็ต้องมีติดไว้ตลอดเวลาเหมือนเป็นครีมขาดไม่ได้จะตายนะคะโหยชอบมากแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะห้ากรัมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท หาซื้อได้ที่เพจซาเซโบนะคะ มีไว้เถอะใช้ไปสักสองเดือนสามเดือนแล้วเธอจะรู้สึกถึงความแตกต่างจริงๆ อันนี้คือแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเฮ้ยไม่ได้อวยเลยนะ แต่แบบใช้เราชอบจริงๆอ่ะคือเมย์ใช้มาประมาณสองเดือนแล้วแบบดูสิดูหน้าสิวันนี้ไม่ได้ทารองพื้นทาแต่แป้งฝุ่นแล้วก็ซัดปากแดงเข้าไปเพื่อกลบรอยสิวนะคะ ก็โอเคนะหน้าฉันเด้งขึ้นหน้าฉันเด้งขึ้นหน้าเธอก็เด้งขึ้นได้โอเคป่ะอีกแบรนด์อีกอย่างหนึ่งที่ชอบของ Sasebo เราก็ถือว่าเป็น must have ของเมย์ปัจจุบันก็คือกันแดดค่ะเป็น เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ ถามว่าทำไมถึงชอบเออไว้เนื้อบางมากแล้วก็ซึมไวมากนะคะที่สำคัญราคาถูกมากสามสิบมิลห้าร้อยกว่าบาทเธอฉันอยากจะทาทั้งตัวเห็นไหมหายไปเลยแล้วก็ไม่ทำให้หน้าวอกด้วยนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ทาวันนี้ไม่ได้ทากันแดดไม่ได้ทาอะไรเลยทาแป้งฝุ่นอย่างเดียวจริงๆยังอยู่กับอ่าซาเซโบหลายอย่างเลยซึ่งเขาส่งมาให้ลองหลายอย่างแต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อยๆทยอยลองให้แต่ว่าก็มีผลิตภัณฑ์อะไรส่งมาให้ลองเยอะแยะซึ่งเมเมก็ขอทยอยลองก่อนขอเวลาก่อนไม่ใช่แบบลองไปสองอาทิตย์แล้วก็ลองไปอาทิตย์นึงแล้วก็มาบอกว่ามันใช่ดิเฮ้ยเฮ้ยอาทิตย์เดียวมันไม่เห็นผลเกปะฉันใช้แบบสอง สาม สี่ ห้า หกอาทิตย์อัพถึงจะมาเมาได้ว่ามันดีจริงนอกนั้นก็จะมีเมาส์มอยบ้างใน Facebook ที่แบบเฮ้ยฉันชอบฉันอืมอืมอะไรก็ตามเรื่องไปเหมือนเมาส์กับเพื่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เขาส่งมาให้ลองอีกเหมือนกันก็จะเป็น Spa Milk Salt ค่ะซึ่งแบรนด์เขาส่งมาให้ลองเราไม่เมแบบคอมเมนต์ไปกลับไปว่าแบบเฮ้ยชอบอะชอบมากเลยอะชอบแล้วก็อ่าอันเนี้ยขอบอกว่าเหมาะสำหรับ คนที่แบบเพิ่งแต่งงาน จะได้เป็นดูเป็นผู้หญิงน่ากิน เว้นคุณผู้ชายของคุณอาจจะแพ้ขนมนมเนยอย่างนั้นต้องเลี่ยงนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นไมเกรนแล้วจะไม่น่ากินไปซะเปล่าๆ อันเนี้ยเป็นเกลือขัดผิวค่ะ ซึ่งก็จะใช้ขัดแล้วก็ใช้แบบเหมือนกับเมเมวิธีของเมเมราดน้ำใส่ตัวให้ตัวมันเปียก แล้วก็ค่อยๆเอาเนี้ยขัดวนๆๆพอมันรู้สึกเฟิดฝืด <laughs> เฟิด ฝืดไปก็เอาน้ำอะค่ะ ค่อยๆขัดวนๆๆๆนะคะ ก็ใช้เสร็จแล้วผิวแบบกลิ่นหอมเหมือนขนมเค้กเหมือนตัวเองเป็นขนมเค้กที่น่ากิน ไม่ไม่มีใครบอกว่าตัวเองน่ากินบอกเองนี่แหละนะคะ ก็แบบ อืม ราคาเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าเขามีขายที่เซเว่นที่อะไรราคาไม่แพงอะที่ซองเล็กๆมันจะประมาณสี่สิบกว่าบาทนะคะ แล้วเขาส่งมาให้ลองหลายอย่าง แต่ที่ได้ลองเนี่ยก็คือแค่สอง สอง สองสิ่งนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นเกลือขัดผิวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอ่าโยเกิร์ตสปา ผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นเนื้ออย่างนี้ค่ะ ซึ่งเมย์แกะแล้ว แต่ว่าใส่กระปุกอะไรไว้ให้ จะเป็นเกลือแบบละเอียดละเอียดเลยอะแล้วก็หอมมาก หอมมากทั้งสองกลิ่น อุ๊ยลวก หอมมากทั้งสองกลิ่นนะคะ คือแบบ ลองใช้เถอะ ไอ้เกลือขัดผิวยี่ห้อดังๆ มาจากฝรั่งทรงฝรั่งเศส แพงๆ เป็นพันแพ้ ราบคาบเธอทิ้งได้เลย เพราะว่าปกติเมเมเนี่ยไม่ชอบใช้อะไรที่ขัดผิว เพราะเนื่องจากแบบเคยใช้ไอ้แบรนด์ที่มันมาจาก ยุโรปอะแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือโหขนาดแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เมเมคือปลื้มมากใครๆก็จะรู้ว่าแบบถ้ามันพูดถึงแบบออนมันจะต้องเชียร์จิวสจวตฉันใช้สครับของจิวสจวตแล้วฉันไม่รอด ฉันแย่ ฉันแบบคันมาก เพราะมันแห้งมาก แต่ว่าตัวเนี้ยขัดแล้วผิวนุ่มมาก ไม่แห้งเลย เก๋มากแล้วก็ถูกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นของ product ของคนไทย เป็นผลิตในประเทศไทยด้วย ก็ยังไงก็ไปเลือกดูกันเนาะ ครีมทามือ ครีมทามือเมเมใช้อโลอินค่ะ คือลองมาหลายแบรนด์แล้วก็ยังกลับมาชอบแบรนด์นี้เหมือนเดิมอโลอิน ส่วนอีกแบรนด์นึงเมเมใช้ทาส้นเท้า ส้นเท้าเมเมไม่ได้แตกมาก แล้วก็คือแตกก็ช่างมัน ปกติแตกก็ช่างมัน ไม่ค่อยแคร์ แต่ว่าตัวนี้เป็นของ โอท็อป ของไทยค่ะ เป็นครีมว่านหางจระเข้ ซึ่งกระปุกหนึ่งใหญ่มาก ใหญ่กว่าอโลอินมาก อโลอินประมาณ แปดร้อย อันนี้ประมาณ สี่ห้าร้อย ซึ่งใหญ่กว่าอีกเท่าหนึ่งนะคะ ตัวนี้แม่เมย์ใช้ทาข้อศอกในฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคนะ แต่ว่าเยอะเยอะมากอะ <laughs> ใช้ใช้ยังไม่หมดเลยเบื่อแล้วเนี่ย เยอะจริงๆ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยที่เมเมแนะนำว่าใครที่แบบผิวไม่ได้แห้งกร้านมาก แล้วก็อยากสนับสนุนของไทยนะคะ ลองไปหาซื้อดูได้ เป็นของ โอท็อป ของน่าจะเป็นของพะเยาค่ะ เนาะ ก็ประมาณว่าไปซื้อมะขาม ครีมมะขามพะเยาอะแล้วก็ซื้อตัวนี้มาด้วยนะคะ ต่อไปพูดถึงโหยถ้าไม่มีหวีนะฤดูกาลนี้เธอไม่มีหวีเธอตกเทรน หวีเมซันเมซันเมเม เมเม อันนี้ที่แม่เมย์ซื้อมาจริงๆคือเคยใช้ปกติใช้หวีของแบรนด์นี้อยู่แล้วแล้วมันหักมันหักใช้มาประมาณเก้าปีมั้งหักอ่ะหักแบบฟาดร่วงหักนะคะอันนี้แม่เมย์ก็เลยซื้อใหม่เป็นเพียวขนหมูป่าแท้ขนหมูป่าล้วนขนาด handy ประมาณเจ็ดสิบห้าปอนด์ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยเขามีให้เลือกหลายอย่างมีขนหมูล้วนขนหมาล้วนขนหมาล้วนก็มีนะเธอแพงมากแพงกว่าขนหมูอีกแล้วก็ขนหมูผสมไนลอนแล้วก็ไนลอนนะคะซึ่งเราต้องเลือกตามลักษณะการใช้งานเลือกตามสภาพเส้นผมนะคะก็ ศึกษาก่อนที่จะซื้อศึกษาก่อนนะจ๊ะแล้วก็ไม่ควรซื้อใหญ่มากเมย์ว่าขนาด handy อะกำลังเหมาะ เห็นไหม ขนาดเมย์เป็นคนหัวโตนะ ขนาด handy กำลังเหมาะค่ะกำลังเหมาะที่จะใช้ถ้าใครซื้อ Extra Large มานี่อันเก่าของเมย์ Extra Large ใหญ่เท่าบ้านมากใหญ่มาก นะคะก็อันนี้ก็โอเคแล้วละขนาด handy โอเคเลย ต่อไปเป็น อะไรเนี่ย มาสก์ผมเราอยู่กันที่ผมแล้วเราก็ขึ้นมาสก์ผมเลยมาสก์ผมค่ะเมเมเรียกชื่อแบรนด์จะเรียกผิดอีกไหมเนี่ย Kerastase นะคะซึ่งอันนี้เป็นสำหรับคนผมดัด ใครที่ผมดัดแล้วแบบผมมันแตกไปผมดัดมันจะเหมือนคล้ายๆผมเสียใช่ไหมอ่าใครที่แบบดัดแล้วลอนไม่ดูดูไม่เงางามอ่ะใช้มาสก์ตัวเนี้ยช่วยใช้แค่นิดเดียวแล้วก็มาสก์ไว้นะคะเมเมมาสก์ทุกอาทิตย์อะชอบมากแต่ว่าราคาอาจจะไม่ชอบไม่ชอบราคาคือมันแพงไปหน่อยนึง แต่ก็โอเคค่ะสำหรับคุณภาพที่ได้เมเมถือว่าคุ้มนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ปลื้มประทับใจอีกอย่างหนึ่งเลย ต่อไปอะไรอ่า ดับเต่านะคะ คือเอ่อจริงๆแล้วปกติ ในเมืองไทยเนี่ยมันก็จะมี deodorant เยอะแยะทำไมถามว่าทำไมถึงต้องไปใช้ของเมืองนอกเธอเธอทำไมต้องใช้ของเมืองนอกเธอ ไม่รักของไทยเหรอไม่ใช่จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันใช้แล้วแบบเวลาเหงื่อออกอ่ะมันไม่เหนียวไม่เป็นคราบไม่แบบไม่ไม่เต่าฝืดนะคะก็เลยชอบมันเป็นยี่ห้อ Secret ค่ะ Clinical Strength ใครแบบกลิ่นตัวแรงๆก็เอาอยู่นะแต่ว่าราคาอาจจะแรงไปหน่อยนึงก็คือประมาณห้าดอลลาร์ราคาบ้านเขาไม่แรงหรอกแต่บ้านเราแบบไหนจะนำเข้าไหนจะค่าหิ้วภาษงภาษีเออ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  ก็จะแพงอ่ะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้กินเต่าแรงก็ข้ามไปใครไม่ได้เหงื่อออกเยอะก็ข้ามไปอันนี้สำหรับคนที่เหงื่อออกเยอะแล้วก็ ขอบอกว่าใส่เสื้อขาวแล้ว จิกกี้ไม่เหลืองเสื้อจิกกี้ตรงเสื้อไม่เหลืองนะคะชอบมากถือว่าเป็น must have ของเมย์ซึ่งใช้มานานมากนั้นใช้มาปีกว่าสองปีอะไรละ เพิ่งเอามาเมาให้ฟังนี่แหละ นานมากกว่าจะเมาให้ฟัง ใช้จนเอียนแล้วถึงจะมาเมาให้ฟังอันเนี้ย ต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย โอ้เรียงลำดับไม่ถูกเลยเยอะมาก แป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่นเมเมใครๆที่เคยดูคลิปเมเมแต่งหน้าก็จะรู้ว่าเมเมยังใช้ชาแนลอยู่ ซึ่งถามว่ายังรักไหมยังรัก ยังรักชาแนลอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาชาแนลตัวนี้ก็ยังใช้อยู่ ส่วนอีกอันนึงที่เพิ่งซื้อมา แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันใน Facebook ของเมเมตั้งแต่วันที่ซื้อมาว่า เฮ้ย ใช้แล้วมันแห้งไปปะเฮ้ย ไม่ดีเลย แต่ฉันค้นพบวิธีการใช้แล้ว คือตัวนี้ไว้ใช้กับใต้ตา รอบตาที่แบบไม่อยากให้มันไหลเยิ้มย้วยแพนด้านะคะ แล้วก็ใช้เป็น finish powder ก็คือแต่งทุกอย่างเสร็จแล้ว ใช้ตัวนี้ตรง T-zone นะคะ ก็จะทำให้หน้ามันดูแบบ กระจายแสงพรางร่องรอยเหี่ยวย่นได้ดี ซึ่งใช้น้อยๆ กระปุกเขาก็มาให้น้อย ใช้น้อยๆนะ ถ้าใช้มากเกินจะทำให้หน้าสากค่ะ ส่วนถ้าจะใช้ทั้งหน้าเลยแทนแป้งฝุ่นเลยไม่ได้ไม่ไหว หน้ากร้านมากนะคะ ก็ก็ลองไปหาดู ลองไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนที่จะซื้อเนาะ เป็น High Definition Powder Micro Finish นะคะของ Make Up Forever อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของ Make Up Forever เหมือนกัน ซึ่ง เพิ่งซื้อมาเอาไปไหนแล้ว เพิ่งซื้อมาแหละ แล้วก็ชอบด้วย ฝากพี่ <laughs> ฝากแฟนคลับที่เป็นใน Facebook ซื้อมาพี่ออม พี่ออม พี่ออมไปซื้อให้หนูหน่อย หนูเป็นบล็อกเกอร์บ้านนอกที่แบบกะกระหายอยากได้ เป็น blush cream นะคะ เป็น เอช จี เขาเรียกว่า High Definition Blush นะคะ เมย์ซื้อมาเป็นสีเบอร์สี่ ถามว่าทำไมถึงชอบ เฮ้ย มันเกลี่ยอย่างนี้เนียนมากอะเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ใช้นิดเดียว สี นี่ แล้วก็จะได้ประมาณสีชมพูชมพูละเรือ เหมือน เหมือนนาดีไซน์ปะใช่สีดีไซน์ไหมน่าจะใช่ จำไม่ได้ละ เห็นไหม สวยไหมคะ แล้วก็ติดทนมาก คือแบบ ถ้าไม่ได้คลีนออกอะ <laughs> มันไม่ออกนะคะ ประมาณราคาพันสามร้อยเก้าสิบห้าบาท คุ้มเพราะใช้นิดเดียวเอง มีหลายสีด้วย ลองไปเลือกดูที่เคาน์เตอร์ ถือว่าเป็น blush cream อีกอันนึงที่เมเมแบบปลื้ม อยากอยากให้แบบไปลองเลยอะแล้วอีกอันนึงราคาถูกลงมาหน่อยนึง ไม่หน่อยมั้ง เยอะมั้ง อีตูดี้ อีตูดี้ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ ซึ่งเมเมได้มา ราคาไม่แพงอะน้องเขาไปเกาหลี ฝากเขาซื้อ หรือเขาซื้อมาแล้วเขาใช้ไม่ทัน แล้วเขามาขายเรา <laughs> อะไรประมาณนี้ อันนี้สีส้มเลย สีมันอาจจะ pigment อาจจะแบบสีไม่เข้มเท่า อ่า Make Up Forever แต่ว่าราคาถูกกว่ากันเยอะนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าสีน่ารักไหมส้มน่ารักจะตายเธอดู แต่ว่าต้องใช้ทักษะในการเกลี่ยนิดนึงค่ะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างเกลี่ยยากนะคะ เวลาใช้ก็เกลี่ยให้บางกว่านี้นะจ๊ะ อันนี้ส้มแป๊ดไป อันนี้ตูดลิงไป อันนี้บีบออกมาเยอะไปหรือเปล่าใช่ อ่ะ ทาทั้งแขนทั้งมือและหมดละ เวลาเทคนิคการใช้บัตรครีมคือปาดแต่น้อยนะคะ อย่าอย่าทำแบบนี้ <laughs> น่าเกลียดมาก เอาออกมาซะเยอะ เห็นไหม ก็จะได้ส้มแบบน่ารักน่ารัก ซึ่งเมเมค่อนข้างที่จะชอบมันนะ ชอบมันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ อ่า สีน่ารักดีค่ะ สีเหมาะกับวัยเรา วัยเรา วัยเราวัยอะไรวะ <laughs> ไม่รู้นะคะ ก็ลองไปเลือกดูกันเนาะ เป็นบัตรครีมอีกอันหนึ่งที่แนะนำ มีคนถามถึง พี่เมย์ พี่เมย์ใช้กระดาษซับมันอะไร ปกติพี่เมย์ซับมันไหม ปกติพี่เมย์หน้ามันเยอะไม่ค่อยซับ ขี้เกียจ แต่ถ้าจะซับจริงๆ พี่เมย์จะใช้กระดาษซับมันของอีซ่าค่ะ ซึ่งใช้มานานแล้วเป็นปีปีชาติ <laughs> นานมากแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไปแบรนด์ไหน ถามว่าทำไมจริงๆ กระดาษซับมันอีซ่าเนี่ย เป็นกระดาษที่ทำมาจากเยื่อไผ่ถ้าจำไม่ผิด แล้วเวลาซับไปอ่ะมันก็จะไม่ทำให้ผิวที่เหลือเนี่ยมันแห้งกร้านเกิน ไม่ได้เป็นแบบฟิล์มๆอะค่ะ ราคาซองหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ซื้อตอนงานเซลล์สิ จะได้เหลือร้อยสี่สิบ หรือซื้อจริงๆร้อยแปดสิบบาทก็คุ้ม อย่าใช้เยอะ อย่าให้เพื่อนยืม <laughs> อย่าให้เพื่อนยืม อย่าเพื่อนขอแบบอย่ามายุ่งกับกระดาษซับมันฉัน ไม่ใช่นะคะ ก็ไปลองก่อน ไปที่เคาน์เตอร์พี่คะ ขอลองกระดาษซับมันได้ไหม อีนี่ แรงได้อีก จากกระดาษซับมันแล้วมาถึงใครที่ใส่คอนแทคเลนส์บ่อยจะนึกถึงน้ำยาล้างตาใช่ไหม จริงๆ อันเนี้ยไม่ไม่ไม่รู้จักอ่ะ อ่านยี่ห้อก็ยังไม่ถูกเลย แต่เป็นของญี่ปุ่น อันนี้เป็นขวดที่สองที่ใช้ ขวดแรกซื้อมาโดยไม่รู้ น้องเขาบอกว่าพี่เมย์ใช้ดีนะ อ่ะใช้ใช้ดีเหรอ เอาเอาเอาด้วย เอาด้วย กระแส กระแสจากคนเดียว คือน้องเขาบอกใช้ดีฉันก็เชื่อ นะคะ มันชื่อยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ อ่านเอาเองละกัน มันจะมีที่ครอบมาให้ใช่ไหม ตอนแรกเปิดออกมารู้สึกเหมือนกลิ่น กลิ่นอุทัยทิพย์อะ <laughs> นะคะ เทแล้วก็ครอบแล้วก็แบบลืมตาในนี้แบบสักพักหนึ่งก็ทำให้ตามันรู้สึกเหมือนแบบ อ่า ชุ่มชื่นขึ้น ใช้ดีค่ะ ก็ยังไงก็ลองไปหาซื้อดู เมเมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าฝากเขาซื้อมาแล้ว ไม่เคยจำชีวิต ชีวิตไม่ค่อยจำอะไร มาอ่าเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้พูดถึง หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้ว อืม น่าจะหมดแล้วเนาะ ก็ อ๋อ มีผลิตภัณฑ์จากมูจิค่ะ มูจิตัวนี้ เป็นสิ่งที่เมย์ใช้แล้วชอบก็คือตัวทำฟองอะ พออาเทบีบวิปอ่าโฟมออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ไปถูถูถูให้มันเป็นฟองนุ่มๆอะ แล้วก็มาล้างหน้า ซึ่งเป็นวิธีของคนญี่ปุ่นเขาแบบไม่อยากให้มือสัมผัสกับหน้าอะไรประมาณนี้ หกสิบห้าบาท ดีใช้แล้วคุ้ม แล้วอย่างหนึ่งที่ซื้อมาเห็นเขาบอกว่าดีกันซื้อ <laughs> เชื่อคนง่ายมากนะคะ เป็น Perfect Whip Foam เมเมใช้แล้วรู้สึกว่าล้างไปแล้วหน้ามันแห้งเกิน ก็เลยเอาไปล้างแปรงล้างพัฟ ก็ดีเหมือนกัน เออ ก็ดีนะ แต่ถ้าแบบใครเอามาใช้ล้างหน้าก็ก็ดีค่ะ เมย์ว่าก็ดีนะ ถ้าชอบเอ่อ feeling ของหน้าที่มันสะอาดแล้วก็แห้งมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เมย์ไม่ชอบชอบให้หน้ามันรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ต้องสะอาดมากแต่ว่าชุ่มชื่น แต่มันคือสะอาดไง คือเราเช็ดจนสะอาดแล้วอะไม่ไม่ต้องซีเรียสให้หน้าตึงแบบถูไป scratch แผ่นได้ เอียดเอียดไม่เอาไม่ชอบ พูดถึงพูดครบหรือยังเนี่ย น่าจะครบแล้ว น่าจะครบแล้วนะคะ ก็เป็นอัปเดตสิ่งที่เมย์ใช้แล้วชอบแล้วปลื้มแล้วแบบ ไม่บอกต่อไม่ได้ อดรนทนไม่ได้ที่จะไม่บอกต่อเนาะ ก็ยังไงก็ ติดตามเมเมได้ทาง Facebook นะคะ ใคร add Facebook ก็ add มา ใครไม่อยาก add ก็ไปกดไลค์ได้ที่เพจ I am me is meme นะคะ วันนี้เมเมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ